จารึกภปรไว้ อันนี้เป็นภาพ ในอดีตนะครับ ไปเลย นี่คือหลักฐานภปร
อันนี้อยู่ตรงไหนอันนี้อยู่ตรงไหน
107อันนี้อยู่ที่น้ำตกโตนปลิวข้างบนเลยครับผม
ขึ้นไปไม่ถึงต้องเดิน
แล้วก็อันนี้คือหลังจากที่เสด็จน้ำตกเขาช่องแล้วท่านก็เสด็จต่อไปพัทลุงครับ อันนี้เป็นร่องรอยของ
พื้นที่ของ
เขาพระผ้าพื้นที่ของพระผ้าครับชมน้ำตกชั้นโตนปลิวชั้นบนสุดครับผม
บนสุดเลยเนี่ย
ใช่ครับผม
อืม
ตอนนี้สวยงามเหมือนเดิมครับท่านผู้ว่า พานักข่าวไปดูแล้ว
อืม
อันนี้คือในพื้นที่ของผม
รถเราอยู่ไหน
ข้างละเท่าไหร่นะ 50เซน
มีอะไรข้างละครึ่งเมตร
นี่ไหลข้างละครึ่งเมตรนี่ออกไปจากนี่ค่ะ
บดอัดก่อนเหรอ
ครับผมเนี่ยประมาณนี้ครับประมาณนี้
รถวิ่งได้เลยเนี่ย
ไม่ใช่วิ่งครับคือเราไม่ให้เข้าเลยรถ
เอาบดอัดก่อนใช่ไหมบดอัดก่อนนะ
เดินได้อย่างเดียว ต้องบน ปูทรายครับปูทราย
มันน่าจะมีกระบวนการก่อนวางนะเนาะ
ถ้า ใช่ถ้าไม่มีบดอัดนี่ ยังไม่เคยเห็นทางเดินที่มันเรียบกับพื้นเลยนะ
ที่ทุ่งค่ายครับท่าน
ใช่ ถ้าเรียบเหมือนพื้นหรอก ถ้าไม่ใช่แบบไอ้นั่นก็เหมือนซีเมนต์นั่นแหละ ปูเข้าไป แต่อาจจะเป็นลายไม้
อยู่นี่ ที่มึงส่งมาเมื่อวานเนี่ย 6 ล้าน
6 ล้าน 9
ของนี่ที่เดียวหรือสองที่
ไม่ 6 ล้าน 9
ที่น้ำตกด้านบน ที่เดินไปครับ
ตอนนี้
ใช่ ใช่ ใช่
ผมฤทัยติดน้ำตกไง มันมองเห็นน้ำตกกับผมฤทัยเลย
อาชัยสำราญครับผม สมัยให้มันมอง
ใช่ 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 จำได้ ท่านมาด้วยใช่ไหม มาด้วยสองคน
ครับ
โอเค